Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกลยุทธ์การเทรดที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ หลายท่านก็อาจจะพอทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่ากลยุทธ์นี้มีกี่รูปแบบนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของกลยุทธ์การเทรดที่เรียกว่าการเทรดตามเทรนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งกลยุทธ์การเทรดตามเทรนด์นะครับสามารถแบ่งออกได้หลายรูปแบบ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และแน่นอนว่าคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรดีๆ เพื่อพิชิตกำไรในตลาด Forex และทองคำ คลิปนี้ก็จะพูดในเรื่องของเทรนขาขึ้นและขาลงอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของ sideway หรือการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรายกไปคุยกันในคลิปถัดไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาเข้าใจคำว่าเทรนก่อนนะครับ เทรนคืออะไร เทรนก็คือการเคลื่อนที่ของราคาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะมีการเคลื่อนที่เป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ได้นะครับ การเทรดตามเทรนนั่นก็คือการซื้อขายตามทิศทางของเทรนเพื่อหวังให้กราฟเนี่ยเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิมนะครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ การเทรดตามเทรนเนี่ย แต่ส่วนใหญ่มักจะตกม้าตายด้วยการที่ไม่รอให้กราฟเนี่ย confirm trend ก่อนนะครับ แล้วรีบ take action ไป ในรูปแบบการเทรดแบบนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นการเทรดที่ใช้ดวงมากกว่าความเข้าใจ และสำหรับคนที่กลัวในการ run trend นะครับ เพราะว่าอาจจะเสียค่า swap เวลาถือข้ามคืน ก็แนะนำให้ใช้บัญชี free swap นะครับที่มีอยู่ในโบรกเกอร์ IUX สายเทรดทองต้องห้ามพลาดโบรกเกอร์ IUX เทรดทองคำ spread เพียง หก จุดในบัญชีรอ รับฟรีทันทีโบนัส สามสิบ เหรียญเพียงสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ มีเลเวลเลทให้ใช้สูงถึง หนึ่งต่อ สามพัน เริ่มเทรดขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ เหรียญ ฝากถอนไวทันใจนักลงทุน run กำไรแบบได้เปรียบด้วยบัญชี free swap ตอบโจทย์ด้านความปลอดภัยด้วยใบอนุญาต เอฟ เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าแดชบอร์ด มีแชท support ไทยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง spread ต่ำทำกำไรได้เปรียบกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX การเทรดตามเทรนในรูปแบบแรกนะครับ นั่นก็คือการเทรดตามเทรนที่เรียกว่า breakout นะครับ การเทรดแบบ breakout นะครับ นั่นก็คือการรอจังหวะให้กราฟเนี่ยสร้างกรอบราคาก่อนนะครับ เช่นกราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการพักตัวนะครับ ดันราคากลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ เขามีการสร้างแนวรับไว้ที่บริเวณโซนนี้นะครับ เราก็ตีแนวรับไว้ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่ามีการสร้างแนวต้านด้านบน เราก็ตีแนวต้านด้านบนไว้ สิ่งที่เราจะรอนะครับก็คือรอให้เขาเนี่ยสามารถเบรกขึ้นไปยืนได้นะครับ เมื่อเบรกขึ้นไปแบบนี้นะครับ การเทรดแบบ breakout ก็คือการ take action เมื่อแท่งเทียนปิดเหนือโซนแนวต้านนะครับ หรือเบรกลงมาแบบนี้นะครับ เราก็เทรด sell เมื่อแท่งเทียนปิดกรณีที่ทะลุแนวรับนั่นเองนะครับ เมื่อราคามีการทะลุกรอบที่เราคาดการไว้นะครับ เราก็จะมองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะไปในทิศทางนั้นต่อนะครับ หรือจะพูดง่ายๆ ก็คือทะลุฝั่งไหนไปฝั่งนั้นนั่นเองนะครับ ข้อดีของการเทรดในรูปแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถ follow trend ได้ง่าย และเงื่อนไขเทรดก็เทรดได้ง่ายนะครับ กรณีที่ผิดพลาดก็สามารถตรวจสอบได้เร็วนะครับ จากภาพประกอบเทคนิคการเทรดด้วยรูปแบบ breakout นะครับ จะเห็นว่า เทรดเดอร์เนี่ยสามารถ take action buy เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกราฟสามารถทะลุโซนราคา หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นมาได้ สิ่งสำคัญก็คือการรอให้แท่งเทียนที่ทะลุปิดแท่งก่อน จึงทำการ take action buy เข้าไป เพื่อหวังให้กราฟดันราคาขึ้นไปตามที่คาดการณ์ sell เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเขาสร้างแนวรับไว้แล้วก็สามารถทะลุแนวรับลงมาได้นะครับ มีการปิดแท่งเทียนต่ำกว่าโซนนี้นะครับ ก็ take action sell ได้เลยนะครับ แต่หลายครั้งที่เทรดเดอร์มักจะอ่านทิศทางของเทรนด์ไม่ออกนะครับ ก็มักจะถูกกราฟหลอกอยู่เป็นประจำนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้หลอกนะครับ เขาอาจจะสร้างเงื่อนไขแล้วก็ทำลายเงื่อนไขนั่นเอง แต่การหลอกคือการบอกว่ากราฟจะกลับมาในทิศทางที่ตัวเองคาดการณ์แล้วก็ปล่อยให้กราฟลากโดยที่ไม่มี เอส แอล สำหรับคนที่พลาดจุดเข้าในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเทรดด้วย Breakout หรือต้องการรอ confirm ให้กราฟเนี่ยมีความชัดเจน ก็สามารถใช้เทคนิคในการเทรดในรูปแบบที่ สอง ได้นะครับ นั่นก็คือการเทรดแบบ Rebound นะครับ การเทรดแบบ Rebound ก็คือการรอให้กราฟเนี่ยดีดกลับตัวลงมานะครับในโซนแนวรับหรือแนวต้านสำคัญ กรณีที่เป็นขาขึ้นนะครับเขามีการ rebound กลับมาที่โซนแนวรับนะครับแล้วเราคาดการณ์ว่าเขาจะไม่ลงต่อ เราก็สามารถ take action buy นะครับก็จะยกตัวอย่างเช่นกราฟเนี่ยมีการดันราคาขึ้นไป สร้างโซนแนวรับแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเราตีแนวรับแนวต้านไว้แบบนี้นะครับกราฟพุ่งขึ้นไปนะครับแบบนี้เงื่อนไขของการ break out เรา take action เลยใช่ไหมครับแต่การ rebound เนี่ยรอให้กราฟกลับมาก่อนนะครับแบบนี้นะครับจุดนี้เรายังไม่ take action นะครับเราต้องรอให้กราฟเนี่ยกลับตัวขึ้นไปก่อนนะครับสร้างเป็นแนวรับสำคัญนะครับเมื่อสร้างแนวรับสำคัญกราฟ rebound กลับมาอีกครั้งนะครับเราสามารถ take action buy ตรงบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดเข้า buy นั่นเอง sell ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเขาหลุดลงมาที่แนวรับทฤษฎี breakout เรา take action sell เลย แต่ rebound นะครับเราต้องรอให้เขาทำแนวต้านก่อนนะครับแล้วก็ลงมากลับเข้าไป rebound อีกครั้งนะครับตรงโซนแนวต้านที่เขาทำไว้ก่อนหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ sell ลงมานะครับมาดูตัวอย่างจากภาพประกอบนะครับกราฟเนี่ยมีการ break out ขึ้นมานะครับด้วยแท่งนี้นะครับเขามีการลงมาปิดเป็นแท่งแดง แล้วก็ดันราคาปิดเป็นแท่งเขียวตรงจุดนี้สร้างเป็นแนวรับไว้นะครับเรารอให้กราฟเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็ลงมาที่โซนแนวรับ โซนนี้เราจะมองว่าเป็นโซน rebound แล้วกราฟจะกลับขึ้นไปต่อได้นะครับจุดนี้เราก็ take action buy นะครับได้เลย เช่นเดียวกันกับฝั่ง sell นะครับกราฟเบรกหลุดลงมาด้วยทฤษฎี breakout นะครับเขาได้มีการสร้างโซนแนวต้านนะครับหลังจาก breakout ลงมา จะเห็นว่ามีการ sideway ที่บริเวณโซนนี้นะครับตรงจุดนี้ กราฟดันราคาขึ้นมานะครับปิดกลับลงมาโดยทิ้งหางไว้ด้านบนนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด take action sell นั่นเองก็จะเห็นว่าเขาสร้างแท่งเทียนที่มีนัยสำคัญกับโซนนะครับในรูปแบบที่สามนะครับนั่นก็คือรูปแบบ continuation นะครับก็คือการซื้อเพิ่มเมื่อราคาอยู่ในทิศทางขาขึ้น ขายเพิ่มในราคาทิศทางที่เป็นขาลง อย่างเช่นกราฟดันราคาขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับเราก็ buy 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 ในทุกราคานะครับ ถ้าเราอ่านโครงสร้างราคาออกนะครับ แล้วมองออกว่ากราฟเป็นเทรนขาขึ้น เราก็จะเน้น buy แต่ถ้ากรณีที่เป็นเทรนขาลงนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะ sell อย่างเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ไล่ sell ไล่ sell เก็บลงมานะครับ จากภาพนะครับ เมื่อกราฟ breakout ขึ้นมานะครับ buy ไม้แรกนะครับ กราฟลงมาสร้างแนวรับเสร็จ buy กราฟปิดเขียวขึ้นไป breakout แนวต้านบริเวณนี้ก็ buy ก็คือหาเงื่อนไขที่จะ buy ขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ sell เช่นเดียวกันนะครับ ก็ sell ลงมาเรื่อยๆ sell ลงมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเขาสามารถทะลุแนวรับได้ ที่สำคัญคือต้องทะลุแนวรับหรือแนวต้านก่อนนะครับ ค่อยเพิ่ม buy หรือเพิ่ม sell นะครับ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มถูกหรือเพิ่มผิดก็ไปดูในคลิปได้นะครับ รูปแบบสุดท้ายนะครับก็คือรูปแบบที่ สี่ นะครับ break out and retest นั่นก็คือการรอจังหวะให้กราฟเนี่ยทะลุแนวต้านหรือแนวรับ เมื่อราคาทะลุแนวต้านหรือแนวรับนะครับ รอให้ราคากลับมา retest ทดสอบแนวต้านหรือแนวรับอีกครั้ง ก็จะเหมาะกับนักเทรดที่ต้องการการยืนยันทิศทางของราคาก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ อย่างเช่นเขา sideway นะครับแบบนี้อยู่นะครับ แล้วมีการทะลุ breakout ขึ้นไปนะครับ โซนนี้เป็นแนวต้านนะครับ แล้วกราฟเนี่ยมีการกลับลงมา retest หลังจากที่เขาทะลุแนวต้านขึ้นไปนะครับเขาก็กลับมาที่โซนเดิม จากแนวต้านก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับ เราจะใช้การ confirm ด้วยการใช้ price action ก็ได้นะครับ เราก็ take action buy นะครับ กราฟก็พุ่งขึ้นไปนะครับ กรณีที่ทะลุแนวรับนะครับ กราฟทะลุมานะครับ กลับไป retest นะครับ เราก็ sell ตรงบริเวณที่เขา retest นะครับ แล้วก็พุ่งลงไปนะครับ ไปดูตัวอย่างจากภาพนะครับ โซนนี้เคยเป็นแนวต้านนะครับ กราฟมีการทะลุขึ้นไปนะครับ retest ปึ้งนะครับ ปิด price action เล็กๆ ตรงจุดนี้เราสามารถ take action buy ได้เลย กราฟก็วิ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อกราฟวิ่งขึ้นไปเสร็จนะครับ เขาก็กลับมา retest อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของการ rebound นั่นเองนะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นไปนะครับ สังเกตว่าการ retest จะต่างจาก rebound ตรงที่ว่า retest เนี่ยเขาจะ retest โซนที่เคยทะลุนะครับ rebound ก็คือเขาต้องสร้างโซนก่อนนะครับ แล้วก็มา rebound ตรงบริเวณโซนนั่นเองนะครับ sell ก็เช่นเดียวกันนะครับ เขาสร้างแนวรับไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มีการทะลุลงมานะครับ เมื่อทะลุลงมาเสร็จนะครับ มีการกลับขึ้นไป retest นะครับ ที่โซนเดิมที่เขาทะลุมานะครับ โซนนี้เคยเป็นแนวรับนะครับ เราตีเส้นไว้นะครับ เขากลับมา retest ได้ปุ๊บ เราก็ take action sell ได้เลยนะครับ ใช้ พี เอ confirm จุดนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น สี่ กลยุทธ์ที่สามารถนำไปปรับใช้กับระบบเทรดที่เราใช้อยู่ได้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มคุณภาพจุดเข้าของระบบเทรดของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ และในคลิปถัดไปนะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของการเทรดในรูปแบบของกราฟ sideway ว่ามีกี่รูปแบบ มีเทคนิคอะไรบ้าง และหนึ่งในนั้นอาจเป็นเทคนิคที่คุณยังไม่ทราบก็เป็นได้ กดติดตามช่อง Kc Forex Trading ไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเทคนิคทำกำไรที่เข้าใจง่าย สำหรับใครที่ยังไม่มีระบบเทรดเป็นของตัวเอง ไม่ได้ทำแผนเทรดรายวัน หรือต้องการระบบเทรดพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ แนะนำให้มาเป็นสมาชิกใน YouTube นะครับ ผมจะมีแผนเทรดรายวัน แจ้งโซนจุดเข้าทำกำไรด้วยเทคนิคที่เข้าใจง่าย ซึ่งโซนจุดเข้าจะแจ้งไว้ในคลิปและอัปเดตในทุกวันนะครับ แค่ทำตามแผนเทรดก็กำไรแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากสนับสนุนช่อง หรือต้องการเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้น ก็เรียนเชิญนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ